การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาสิงหนคร หรือ พี เอ สิงหนคร ตั้งอยู่เลขที่ สองทับยี่สิบแปด หมู่ที่ สอง ตำบลชิงโค อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา รับผิดชอบพื้นที่ สองร้อยยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร มีผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ราย ให้บริการในพื้นที่อำเภอสิงหนคร ทั้งหมด สิบเอ็ด ตำบล และบางส่วนของตำบลวัดจันทร์ อำเภอสทิงพระ บริหารงานโดย นายจำนงบุษบง ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาสิงหนคร มีระบบขนส่งสาธารณะง่าย และสะดวกต่อการเดินทาง มีป้ายบอกทิศทาง และตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการ ได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีพื้นที่จอดรถเพียงพอสำหรับผู้มาใช้บริการ รวมถึงจุดจอดรถยนต์สำหรับผู้พิการ มีแถบเตือนให้ระมัดระวังบริเวณจุดพื้นที่ต่างระดับ พี เอ สิงหนคร เปิดให้บริการรับชำระค่าไฟฟ้า และงานบริการอื่นๆ ในวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักกลางวัน บริการรับชำระค่าไฟฟ้ากรณีถูกงดจ่ายไฟ ณ ศูนย์แก้ไขไฟฟ้าขัดข้อง ในวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบสองนาฬิกา และบริการต่อกลับมิเตอร์ทันที หลังชำระค่าไฟฟ้า พื้นที่ศูนย์บริการลูกค้าตั้งอยู่บริเวณชั้นหนึ่ง ทำให้สะดวกต่อผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ สถานที่ให้บริการมีความโล่ง โปร่ง ไม่แออัด มีแสงสว่างเพียงพอและเหมาะสม จัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น น้ำดื่ม ถังขยะอัตโนมัติ จุดชาร์จโทรศัพท์ แว่นสายตา และเก้าอี้นั่งพักรอไว้ให้ผู้ใช้บริการ มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ ทั้งชาย หญิง บุคคลพิเศษ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อให้ผู้พิการสามารถเข้าถึง และสะดวกต่อการใช้บริการ สะดวกด้วยจุดคัดกรองงานบริการ
สวัสดีค่ะ รับบริการอะไรดีคะ
บริการแบบ One Stop Service ครบจบในจุดเดียว มีระบบ Smart Queue ให้บริการอย่างเป็นธรรม มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายต่อการให้บริการ ทำให้บริการได้อย่างรวดเร็ว มีคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ ครอบคลุม ถูกต้อง ปรับปรุงให้ใหม่อยู่เสมอ มีระบบประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการที่ง่ายและสะดวก พี เอ สิงหนคร มีระดับความพึงพอใจอยู่ในเกณฑ์ดีมาก มีการกำหนดผู้รับผิดชอบและช่องทางการติดต่อ โดยจัดให้มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ เบอร์โทรติดต่อ แสดงให้ผู้รับบริการเห็นได้อย่างชัดเจน ครอบคลุมงานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารภาครัฐ งานรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีกลไกรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนอย่างชัดเจน ผ่านระบบ พี อี เอ วี โอ ซี System บูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานโดยเชื่อมโยงฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ เชื่อมโยงกับแอปพลิเคชัน Smart Land ของกรมที่ดิน เพื่อช่วยค้นหาตำแหน่งแปลงที่ดิน หมุดที่ดิน ก่อนการดำเนินการขยายเขตระบบไฟฟ้า มีการใช้งานระบบลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเพิ่มความสะดวกแก่ผู้มาใช้บริการ ผู้รับบริการสามารถขอใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาได้พร้อมกัน ผ่านทางเว็บไซต์ พี อี เอ e-Service นอกจากนี้สามารถใช้บริการออนไลน์ ผ่านทาง พี เอ สบายเซอร์วิส เสมือนมาใช้บริการที่สำนักงาน ผ่านเว็บไซต์ พี เอ e-Service ผ่านแอปพลิเคชัน พี เอ Smart Plus มีบริการออนไลน์ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นตรวจสอบค่าไฟฟ้า ชำระค่าไฟฟ้า แจ้งกระแสไฟฟ้าขัดข้อง และบริการส่วนอื่นๆของ พี อี เอ ผ่าน ไลน์ Official Account พี อี เอ Thailand ให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และรับรู้ข้อมูลข่าวสาร โดยข้อมูลของลูกค้าจะถูกจัดเก็บเป็นความลับ มีความสะดวกและปลอดภัย อีกทั้งยังสามารถออก e-bill ช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็ว ให้แก่ผู้ใช้บริการ สามารถใช้บริการได้ทุกที่ ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังชำระค่าไฟฟ้าผ่านระบบออนไลน์ เช่น อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง และ Money Wallet มีการพัฒนาเพิ่มช่องทางการให้บริการ การให้คำปรึกษา รวมทั้งช่องทางการรับเรื่องราวร้องเรียน ผ่านทางโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สาม หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ และ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สาม หนึ่ง ห้า สาม สี่ ช่องทาง ไลน์ Open Chat กฟผ.สาขาสิงหนคร โดยแอดมินจะคอยตอบคำถามดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่องทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาสิงหนคร มีการปรับปรุงดูแลระบบ หนึ่งหนึ่งสองเก้า พี เอ Contact Center อย่างต่อเนื่อง มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตอบคำถามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องจากพื้นที่อำเภอสิงหนคร และพื้นที่ใกล้เคียงมีการเจริญเติบโตในภาคอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมาก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงได้ก่อสร้างสถานีไฟฟ้าสิงหนคร โดยเริ่มจ่ายกระแสไฟฟ้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความมั่นคงของการจ่ายกระแสไฟฟ้า พี เอ สิงหนคร ให้บริการแก้ไขไฟฟ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ โดยส่งพนักงานที่เป็นผู้ให้บริการเข้ารับการพัฒนาและฝึกอบรมตามหลักสูตรที่องค์กรจัดขึ้น พี เอ สิงหนคร จัดกิจกรรม Service Talk เดือนละสองครั้ง เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปัญหาอุปสรรค และนำไปปรับปรุงการให้บริการ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถให้บริการได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว และมีจิตบริการ Service Mind มีการจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ราชการสะดวก โดยการกำหนดหัวข้อเรื่อง วัตถุประสงค์ และผู้รับผิดชอบ มีการกำหนดแผนงาน ระยะเวลาการดำเนินการ ผลการดำเนินการ ข้อเสนอ และปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาระดับการให้บริการตามเกณฑ์ศูนย์ราชการสะดวก มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ไว้เป็นสัดส่วน และจัดให้มีจุดพักสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะในบริเวณที่เหมาะสม เพิ่มพื้นที่สีเขียวจัดภูมิทัศน์ที่เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจ มีมาตรการคัดแยกขยะและการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพตามมาตรฐานสำนักงานสีเขียว มีการรณรงค์ให้มีการใช้ถุงผ้าและใช้แก้วน้ำส่วนตัวเพื่อลดการใช้พลาสติกและโฟม นำพลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์มาใช้เพื่อลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก มีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการกรณีเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ มีแผนและระบบจัดการป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศให้มีความมั่นคง ปลอดภัย และน่าเชื่อถือ พี เอ สิงหนครดำเนินการปรับปรุงระบบจำหน่ายเพื่อเพิ่มความมั่นคงในการจ่ายกระแสไฟฟ้า มีการประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชัน พี เอ Smart Plus ให้แก่ผู้รับบริการเพื่อลดภาระการเดินทางที่ไม่จำเป็น นอกจากนี้ พี เอ สิงหนครได้เข้าร่วมกิจกรรม ซี เอส อาร์ กับหน่วยงานราชการในพื้นที่อำเภอสิงหนคร มีการจัดกิจกรรม Happy Workplace Happy Heart โดยช่วยตรวจสอบระบบไฟฟ้าที่ตู้กดน้ำดื่มภายในโรงเรียน เพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้าลัดวงจร ช่วยลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับบุคลากรและนักเรียน ยังดำเนินการตามนโยบายให้ความร่วมมือช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้าดังนี้ โครงการขยายเขตสำหรับครัวเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ระยะทางไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร โครงการไม่ตัดกระแสไฟฟ้ากับสถานที่ที่มีผู้ป่วยที่ต้องการใช้ไฟฟ้า พี เอ สิงหนครไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาการให้บริการให้เกิดความพึงพอใจอย่างสูงสุด พี เอ สิงหนคร พร้อมแล้วที่จะก้าวสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก